แม้กกต.จะออกเอกสารยืนยันนะคะว่าคำร้องคดีที่คุณทักษิณมีการชี้นำหกพรรคการเมืองให้ร่วมกันยกมือสนับสนุนคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกจะยังสอบสวนไม่เสร็จค่ะแต่ต้องบอกว่าคดีนี้นะคะประมาทไม่ได้เพราะสะเทือนทั้งพรรคเพื่อไทยเลยนะคะดังนั้นวันนี้ชวนมาจับสัญญาณการเมืองในลึกกว่าข่าวค่ะ ย้อนกลับไปวันที่ สิบสี่ สิงหาคมปี หกเจ็ด นะคะ วันนั้นเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญชี้ชะตาคุณเศรษฐาพ้นเก้าอี้นายก ปรากฏช่วงเย็นช่วงค่ำวันนั้นเราจะเห็นภาพขบวนรถหลั่งไหลเข้าไปยังบ้านจันทร์ส่องหล้า เหตุการณ์วันนั้นแหละค่ะ จากวันนั้นต่อเนื่อง สิบหก สิงหาคม เราได้เห็น หก พรรคการเมืองพร้อมใจกันยกมือหนุนให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดค่ะ จากเหตุการณ์วันนั้นก็มีคำร้องหลั่งไหลไปที่กกต.นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้โทษถึงขั้นยุบพรรคการเมือง ถ้าไปดูตามกฎหมายลูกว่าด้วยพรรคการเมืองเขียนชัดเจนค่ะ ห้ามทั้งคนทั้งพรรค ไปดูมาตรา ยี่สิบแปด ก่อนนะคะ มาตรานี้เนี่ยห้ามพรรคการเมือง ปล่อยให้คนอื่นที่ไม่ใช่สมาชิกมาควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมือง ที่จะทำให้พรรคขาดความเป็นอิสระไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม ส่วนมาตรา ยี่สิบเก้า ห้ามคนที่ไม่ใช่สมาชิกไปควบคุมครอบงำหรือชี้นำ ท่อนหลังเนี่ยเขียนเหมือนกันนะคะ ขีดเส้นใต้คำว่าชี้นำ ความหมายตามราชบัณฑิตยสถานเขียนว่าการแนะนำหรือชักจูงให้ไปในทางที่ต้องการ หรือการบอกแนวทางให้ปฏิบัติ และอาจจะรวมถึงการให้ข้อมูลหรือการชี้แนะแนวทางต่างๆถามว่าไม่ต้องไปถึงบ้านจันทร์สองล่าหรอกค่ะ เอาง่ายๆนะ เวลาคุณทักษิณไปพูดตามเวทีต่างๆ จะเรียกชี้นำได้ไหม อย่างการบอกว่าต้องทวงคืนเก้าอี้มหาดไทยกลับมาถึงจะได้เปรียบในศึกการเลือกตั้งรอบหน้าอย่างเงี้ย แบบนี้เรียกชี้นำหรือเปล่า ว่ากันตามตรงนะคะ ถ้าจะเอาผิดด้วยเรื่องนี้จริงๆเนี่ยก็สามารถทำได้แบบสบายๆ เพราะไม่ถึงตั้งขั้นครอบงำหรอกค่ะ แค่ชี้นำเนี่ยก็เข้าข่ายความผิดแล้ว ทีนี้มาดูโทษกันบ้างนะคะว่าบทลงโทษเนี่ยจะเป็นอย่างไร อย่างกรณีพรรคการเมืองผิดเนี่ยมาตรา ยี่สิบแปด ถ้าผิดปุ๊บนะ โทษมันจะไปเข้าข่ายมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บสาม ก็คือเสนอศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาสั่งยุบพรรคได้เลยนะคะ ทีนี้ไปดูกรณีบุคคลที่เป็นสารตั้งต้นกันบ้าง ที่ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าถ้าพรรคการเมืองจะผิดเนี่ยแปลว่าคุณต้องปล่อยให้คนภายนอกเข้ามาชี้นำถูกไหมคะกรณีบุคคลภายนอกตามมาตรา ยี่สิบเก้า เนี่ยมีบทลงโทษระบุไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยแปด ค่ะ เขาบอกว่าใครก็ตามฝ่าฝืนมาตรานี้มีโทษจำคุกตั้งแต่ ห้าถึงสิบ ปี ปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้นั้น ไอ้อย่างหลังเนี่ยไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าคุณทักษิณเองถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต ซึ่งก็เป็นเหตุให้คุณทักษิณเป็นไม่ได้แม้กระทั่งสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะคะ แม้ว่าภายหลังกกต.จะออกเอกสารชี้แจงว่าคำร้องนี้พนักงานยังอยู่ระหว่างรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานยังไม่ได้เสนอเลขาธิการกกต.พิจารณาตามที่มีกระแสข่าว แต่ถ้าสอบเสร็จต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้น่ากังวลไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะถ้าพรรครอดคนรอดอันนี้เป็นไปได้แต่ถ้าคนนอกไม่รอดไม่แน่ว่าพรรคการเมืองอาจจะรอดก็ได้นะคำถามคือจะรอดกี่พรรคตรงนี้อยู่ที่พฤติการตามพยานหลักฐานค่ะ กลับมาที่ลูกสาวคนเล็กของคุณทักษิณนะคะที่นอกจากจะถูกศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบแล้วยังมีคดีจริยธรรมที่อยู่ในมือปปช.ซึ่งกรณีศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าผิดโทษเนี่ยก็จะแค่หลุดจากตำแหน่งเหมือนกับคุณเศรษฐาค่ะแต่ถ้าโดนจริยธรรมจากปปช.ขึ้นมาเนี่ยถือว่าเสี่ยงถูกประหารชีวิตทางการเมืองไม่ต่างจากคุณพ่อเลย
ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น
โอ้เห็นภาพเลยอาจารย์
ฟื้นไม่มีก็ต้อง
ปปช.
ซัดด้วยปปช
จริยธรรมประหารชีวิตทางการเมือง
ถูก เพราะปปชนะครับถ้าชี้มูลก็ต้องส่งคดีที่ศาลฎีกาคดีนักการเมือง ไปช่องปปชเนี่ยต้องบอกว่าฟื้นไม่มีเพราะอะไรครับขั้นต่ำนะครับตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตเลย
นะครับตัดสิทธิ์เลือกตั้งคือไปหย่อนบัตรเนี่ยนะครับสิบปีห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับเพราะนั้นก็ต้องเรียกว่าฝังสนิทตระกูลชินวัตร
อาจารย์ธนพรบอกด้วยนะคะว่าปิดท้ายด้วยคดีอาญาซึ่งโทษตามคดีความมั่นคงเนี่ยโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตติดคุกตลอดชีวิตเลยนะคะ กระบวนการทั้งหมดนี้นะคะต้องใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ต้องประคองเสียงในสภาให้ดีนะคะแม้จะถูกเสียดสีเรื่องไล่หนูซื้องูเห่ามันก็ต้องยอมอะค่ะก็ต้องทำเพราะว่านาทีนี้ไม่มีทางเลือกนะคะนอกจากรวมเสียงในสภาให้ได้มากที่สุดค่ะ อย่างกรณีสามสสค่ายสีน้ำเงินโหวตหนุนรัฐบาลให้ถอนร่างกฎหมาย Entertainment Complex ล่าสุดเนี่ยภูมิใจไทยก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบเรื่องนี้แล้วนะคะให้ข้อมูลด้วยว่ามีพยานบุคคลที่ได้รับฟังจากปากสมาชิกทั้งสามคนว่ามีการเสนอตัวเลขมาจริงๆรวมถึงพยายามจะติดต่อโดยบุคคลคนเดียวกันนี่แหละค่ะซึ่งทั้งหกสสได้มาแจ้งต่อผู้ใหญ่ในพรรคแล้วว่าใครดำเนินการอย่างไรติดต่อแบบไหน ฟังประมาณนี้ก็สรุปได้นะคะว่ามีสสเก้าคนรับสารภาพกับผู้ใหญ่ในพรรคว่าถูกบุคคลคนหนึ่งเนี่ย ที่มีสถานะเสียงดังพอสมควรเสนอตัวเลขแปดหลักมาให้ ช่วงนี้ค่ายสีน้ำเงินก็จะมีประเด็นให้ฟาดเยอะหน่อยๆนะคะก็เป็นธรรมดาของการเมืองไทยค่ะอาจจะมีกระแนะกระแหนบ้างเรื่องสมัครเป็นขี้ข้าประชาชนดีกว่าไปเป็นขี้ข้าคนขายชาติหรืออย่างกรณีแซะเรื่องงูเห่าอันนี้ก็เป็นธรรมดานะคะของการเมืองสไตล์ไทยๆกลับมาที่สภาวันนี้บ้างค่ะวันนี้ก็มีการพิจารณาเรื่องร่างกฎหมายนิรโทษกรรมนะคะซึ่งก็ไม่ได้เป็นประเด็นที่น่ากังวลอะไรเนื่องจากอย่างนี้เพราะไม่ได้เป็นร่างกฎหมายที่เสนอโดยรัฐบาล แต่ไอ้ประเด็นร้อนที่พลาดไม่ได้หลังจากนี้แหละค่ะก็คือร่างกฎหมายสำคัญอย่างร่างงบประมาณปีหกเก้าหรือไม่ก็กรณีนายกอิงหลุดแล้วต้องโหวตนายกคนใหม่ที่ชื่อชัยเกษมแคนดิเดตคนสุดท้ายของพรรคเพื่อไทย แต่ถ้าสุดท้ายนะคะนายใหญ่ประเมินแล้วว่าคณิตศาสตร์ทางการเมืองมันไม่ได้ถ้าสมมุติว่ารวมเสียงไม่ได้แล้วเสี่ยงที่จะแพ้นายกอีกคนที่ชื่ออนุทินขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็เป็นไปได้ค่ะว่านายใหญ่อาจจะตัดสินใจชิงยุบสภาถ้าถึงวันนั้นก็คงจะต้องมาเถียงกันเรื่องตกลงแล้วรักษาการนายกยุบสภาได้หรือไม่อีกรอบทีนี้ก็จะดึงเวลายืดออกไปได้อีกระยะหนึ่งซึ่งก็หวังนะคะว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่เล่นบทเหยื่อปล่อยให้สถานการณ์บานปลายเรียกรถถังออกมาอีกรอบ หรือจะเป็นไปได้ไหมคะว่าฝั่งพรรคเพื่อไทยจะยอมรับข้อเสนอของพรรคสีส้มที่บอกว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวต้องยุบสภานะแต่ก่อนจะยุบสภาเนี่ยคุณจะต้องเดินหน้าเรื่องทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะถ้าพรรคเพื่อไทยยอมคุณชัยเกษมเป็นนายกก็จะซื้อเวลาให้พรรคเพื่อไทยต่อไปได้ระยะหนึ่งนะคะเพราะหัวหน้าพรรคสีส้มเขาบอกเองนี่ว่าเขาไม่ได้ยึดติดตัวบุคคลเขาไม่ได้ยึดติดที่พรรคการเมืองแต่ต้องการสร้างทางออกให้กับประเทศได้ ถ้าเป็นกรณีนี้จริงนะคะคราวนี้ต้องบอกเลยว่าคดีฮั้วสวของค่ายสีน้ำเงินเนี่ยไปต่อและไปสุดอย่างแน่นอนอาจจะเป็นไปได้สะเทือนจนถึงเสาเข็มค่ายสีน้ำเงินเลยนะคะเว้นแต่ว่าคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะมาเจอดาบคดีชี้นำพรรคการเมืองโหวตนายกอิงซะก่อน ก็อาจจะเพลี่ยงพล้ำและแพ้ไปในที่สุดนะคะถามคอการเมืองที่ฟังอยู่ตอนนี้มองยังไงเป็นไปได้หรือไม่ลองแลกเปลี่ยนกันมานะคะ